เทิงเฮ็ดเทิงจ่มเลยบาดนี้
เกี่ยวนั่นสันหนึ่งไหมขันออกก็บ่เป็นแหมมา
อ้วน
ออกรถแบบรถออกไปมาแบบไหนวะ
อ้วน หาแล้วมา เมื่อวานตัวดำ มื้อนี้เด้
วันหนึ่งกันหนึ่งอยู่นี่ ซับไปซับกันมาอยู่นี่
เมื่อวานตัวดำ
กูสำบายสำบายแน่กับว่าได้จักมื้อ
เมื่อวานซ่อมเทรลเลอร์ มื้อนี้อีโรเมโก
วาสนากูได้ซ่อมแตรถนี่ล่ะ
<laughs> คุณสากับบ่แล้ว คุณสาสองมื้อเลยเด้นี่
แต่ว่าบ่ทันงานทางการของเขายังแนว ถ้าสิค่าซ่อมแตรถอยู่นี่ เขาไปฮอดไสเลย
เบิ่งสา เบิ่งสา ได้ส่ำนี้ เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดเร็ว
ๆ สิเร็วได้บ่ นั่น นั่นนี่
แล้วมาจอดเฮ็ดหม่องเดียวว่า มดแดงหลายนี่
ผมก็มีหุ่มเดียวนี่แหละ
ผมก็มีหุ่มเดียวพร้อมเด้